เราเคยสงสัยกันไหมคะว่า เวลาเราเข้า kinemaster เนี่ย แล้วทำไมเราเลื่อน layer ไม่ได้ เนี่ยมันเลื่อนไม่ได้เลย มันเลื่อนแล้วมันจะแบบ ขนาดจุนกดค้างไว้2วินาทีใช่ไหมคะ มันยังไม่ไปให้เลย อย่างเช่นตัวนี้นะ layer นี้นะ กดค้างไว้2วินาทีเลื่อน มันก็ไม่เลื่อนเนี่ย มันไม่ไปนะคะ จุนก็เลยเพิ่งค้นพบว่าเราต้องเอาเส้นไทม์ไลน์สีแดงเนี่ย ไปอยู่ตรงจุดที่เราจะเลื่อนไป อย่างเช่นเราจะเลื่อนคลิปตรงนี้ไปไว้ตรงข้างหน้าใช่ไหมคะ เราก็ต้องเอาสีแดงไปไว้ข้างหน้า แล้วเราก็กดที่คลิปนั้น แล้วเราถึงจะเลื่อนคลิปไปข้างหน้าได้แบบนี้นะคะ แล้วถ้าเราเลื่อนกลับเราต้องเอาเส้นไทม์ไลน์สีแดงเนี่ย ไปไว้ตรงจุดที่เราจะวาง layer เห็นไหมคะ บางทีเส้นสีแดงมันก็จะกลับมา เราต้องทำไว้แบบนี้ แล้วจากนั้นเราก็ต้องกดเข้าไปค้างไว้2วินาที แล้วเราก็เอามันกลับคืนมาอย่างนี้นะคะ ข้างบนก็เหมือนกันค่ะ เราจะเลื่อนตัวนี้ไปไว้ข้างหน้า เนี่ยมันก็จะกลับมาแต่เอาใหม่ เราต้องรีบกดแล้วก็ลากเส้นไทม์ไลน์ไปแบบนี้ มันก็จะมาแล้วนะคะ ส่วนการยืดตัดวิดีโอแล้วก็แค่ลากไปปลายเหลืองเนี่ยออกมาแค่นั้นเอง เป็นสิ่งที่ง่ายนะคะ ขนาดจุนทำมาเป็น100คลิปแล้วจุนก็เพิ่งมาค้นพบว่าเราต้องลากวิดีโอหรือ layer เนี่ย หรือว่าคลิปเสียงเนี่ยได้โดยต้องเอาเส้นไทม์ไลน์ไปอยู่ตรงจุดที่เราจะลากสิ่งนั้นไปนะคะ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ